สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะ วันนี้หนึ่งพาทุกคนเข้าป่าเห็ดใหม่ค่ะ ป่านี้ นี่ค่ะ ป่าใหม่อยู่ใกล้ก่อนถึงเห็ดผึ้งขาลาย นี่หนึ่งมาเจอตรงนี้ อู้ โอ้ ป๊าด เดี๋ยวนะคะ โอ้ตื่นเต้น อุ้ย มีอีก อู้ขา อู้นี่อีก ป๊าด เดี๋ยวนะคะทุกคนนี่อีก อุ้ย เอาดู นี่ค่ะ โอ้ยดีใจ มาก็เจอเห็ดผึ้งขาลาย หมวกส้มเลยค่ะอู้ขาใหญ่ๆขาใหญ่ๆ ดีใจมากๆเลยค่ะ โอ้โหเห็ดผึ้งหวานกำลังออกเลยค่ะ ดอกน่ารักมาก ป่านี้ป่าใหม่ค่ะป่าสน นี่ อีกหนึ่งดอกค่ะ สวยมากเลยอ่ะกำลังตะมุตะมิเลยค่ะ โอ้ดอกนี้ โหนี่เห็ดผึ้งหวานกำลังออก อุ้ยกำลังออกใหม่เลยค่ะ โอ้นี่ค่ะ เห็ดผึ้งขาลายหมวกขาว อู้เดี๋ยวนะคะ อุ้ย อุ๊บ ป๊าดขาเดี๋ยวนะคะ อุ๊บ โอ้ ป๊าดความขาดูค่ะใต้ดอกเขาจะเป็นรังผึ้ง นี่ขาลาย โอ้ขา <laughs> ดูค่ะกลุ่มนี้ บานเต็มป่าหนึ่งไม่เอาหนึ่งจะเอาดอกนี้ โอ้ยดูขาเขาสวยมาก โอ้เห็ดผึ้งขาลายดอกนี้ค่ะ โอ้นู่นอีกเดี๋ยว เฮ้ย เห็นไหมคะทุกคน นี่ อุ๊บ โอ้เอื้อมสุดมือมุดค่ะ โอ้ยดอกกำลังพอแกงเลยค่ะ ป๊าดเห็ดผึ้งขาลายดอกนี้ โอ้โห โอ้เราค่ะเห็ดผึ้งหวานดอกนี้สวยมาก แต่ขาน่าจะหนอนนิ่มๆแต่ตรงนี้แข็งได้ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวนึงตัดขาให้ดูเลยค่ะ โอ้ป่านี้ป่าใหม่ เห็ดผึ้งหวานก็เยอะเห็ดผึ้งขาลายก็เยอะค่ะ โอ้สวย แต่ว่ามีคนมาเก็บก่อนหนึ่งแล้วนะคะ <laughs> เห็นรอยตัดขาเห็ดผึ้งหวานเต็มเลยค่ะ แต่ป่านี้ป่าใหญ่ นี่ เนี่ยค่ะ เห็ดผึ้งขาลายหมวกขาว รังมีรังผึ้ง อันนี้ ตัดแค่นี้พอค่ะ ขาใหญ่มาก ถ้าบางคลิปหนึ่งพูดเยอะเกินไปหรือกรีดกราดเกินไปก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ตื่นเต้นเจอเห็ด เห็ดผึ้งขาลายที่นอร์เวย์เนี่ยค่ะ ดอกเขาใหญ่ เอ๊ะ ขาเขาอะค่ะ อวบมากเลยอะโอ้เห็ดผึ้งหวานสวยเนี่ยค่ะ นี่ก็ผึ้งขาลาย ขาใหญ่กว่าดอกอีก น่ารัก นี่หนอน โอ้ยหนอนค่ะ หน้าฝนหนอนเยอะ เห็ดผึ้งหวานมีหนอนแต่เห็ดผึ้งขาลายไม่ค่อยมีหนอนนะคะหนึ่งชอบกินขาเขามากเลยค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย เขาจะหวานกรุบๆ อร่อย เนี่ย ดูค่ะหนอนต้องตัดทิ้ง ถ้าไม่ตัดทิ้งแบกไปก็หนัก นี่ดอกนี้ โอ้ยหนอนค่ะ อันนี้ดอกเมื่อกี้นี้ สงสัยต้องตัดเบามากเลยว่าแล้วเชียวค่ะ นี่ ได้แต่ดอกโอ้ดูนี่ค่ะ ดอก ขาใหญ่ คือผัดดอกเดียวอิ่มเลยนะ <laughs> ดอกเดียวอิ่มจริงๆค่ะดูขาเขาแน่นน่ะไม่มีหนอนเลยค่ะป่าที่หนึ่งเก็บไปนี่ขาไม่มีหนอนเลยนะคะเห็ดผึ้งขาลาย ไม่ได้ทิ้งเลยค่ะ นานๆจะเจอสักดอกแต่แบบแทบไม่ได้ทิ้ง ดูดอกนี้ ความสวย <laughs> ดีใจ ป๊าดดูเห็ดผึ้งดอกหมวกส้มดอกนี้ค่ะอู้ หนึ่งไม่เห็นดอกนี้ โอ้ โอ้นี่ค่ะ โอ้นี่ก็อร่อยนะเนี่ย เนี่ยค่ะจะส้มแป้นเลย เดี๋ยวนะคะมันอยู่ใกล้ๆกันหนึ่งไม่ได้ดู แล้วมันมีตรงนี้อีก นี่ตามองเห็น เดี๋ยว จะเดินเข้าไปยังไง ในป่า อู้ อู้ ขานี้ก็อร่อยค่ะ โอ้นี่อีก อู้ ขาสวยงาม โอ้เห็ดผึ้งหมวกส้มดอกนี้ โอ้ ดูค่ะดอก โอ้ สวยมาก ป๊าดดูดอกเห็ดเหลืองดอกนี้ค่ะ อุ้ย <laughs> ดอกใหญ่มากๆโอ้เหลืองอลาม อุ้ยป่านี้อุ้ยมีอีก เอ้านี่อีก เอ้า อุ้ย โอ้ยเห็ดเหลือง โอ้นี่อีกค่ะ โอ้ยเกือบไม่มอง หนึ่งเห็นแค่ดอกเดียวเหลืองๆเลยเดินมาดู อุ้ยสวยอะ ดอกนี้ก็เอาเถอะ อยู่ไกล อยู่ไกลค่ะป่านี้ อุ้ยสวยมากค่ะ มาเดี๋ยวตัดขากลุ่มนี้ก่อนนะคะ อุ้ยขาเขา อุ้ยขากรอบๆมากเลยค่ะ กรุบๆ ว้าว โอ้ยหัวหักง่ายมากค่ะเห็ดหมวกส้ม อันนี้จะส้มแจ๋น ตัวนี้ก็กินได้ ส้มอร่อย อร่อยเหมือนกันค่ะขาเขา โอ้โหความดอก สวยมากค่ะ โอ้โห ดูเห็ดป่านี้ค่ะ นู่น บาน นู่นอีกบาน ยังดีดอกนี้ยังอ่อนอยู่ อุ้ย โอ้ยขา ใหญ่มาก อันนี้ไม่เอาดีกว่า นิ่มๆแล้ว เอาดอกนี้ดีกว่าค่ะ โอ้โห เห็ดผึ้งหวาน ดอกกำลังน่ารักเลยค่ะ โอ้ตะมุตะมิน่ารักมาก โอ้เห็ดผึ้งขาลายดอกนี้ กำลังออกใหม่ แล้วก็นี่ค่ะ อันนั้นไม่ใช่เห็ดผึ้งขาลายนะคะ แต่อันนี้ใช่ อุ้ยลูก ตะปุตะปิ อุ้ยเอาขนาดนี้แกงอร่อยคำละดอกเลย นี่ดอกนี้อีกค่ะ ลอยท่ากิน ลอยท่ากิน ยังได้ ยังสวยค่ะ แน่นๆ โอ้นี่อีกค่ะ ดอกกำลังอ่อนๆ แล้วก็ตรงนี้ อุ้ย มุดค่ะ มุด มุด มุดป่า แล้วก็นี่ เห็ดผึ้งหวาน เอ้ยผึ้งขาลายเหมือนกันค่ะ ก็ขนาดนี้ก็อร่อย นี่ ขนาดนี้กำลังอร่อยเลยค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย ป๊าดนี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานดอกนี้ อู้ เดี๋ยวนะ อู้ โอ้โหนอน <laughs> นอนข้างใต้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ดอกได้ แล้วก็นี่ นี่ก็น่าจะเน่า น่าจะได้แค่ดอกอะค่ะ ดูขา ไปแล้ว โอ้เห็นสวยๆ นึกว่าดี โอ้นี่ค่ะ ไปหมดเลย น่าจะดอกค่ะ ดอกยังแข็งอยู่ นี่ค่ะทุกคน ฝนจะมาอีกแล้ว หนึ่งจะให้ดูนะคะ นู่น เนี่ยค่ะป่าเห็ด โอ้ดูค่ะ ฝนตกอีกแล้วอะ เป็นภูเขาค่ะ คนเขาเดินขึ้นเขาไปชมวิว เนี่ยป่าเห็ดใหม่ ป่าใหญ่มากเลยค่ะ ป่านี้ น่าจะเดินแป๊บเดียวอีกแล้วอะฝนมาค่ะ นี่มาตัดขาเห็ดกันเลย อุ้ยขาเขา ชอบมากเลยอะเห็ดผึ้งขาลายไม่มีหนอนค่ะ เนี่ย สวยมาก แต่อันนี้เห็ดผึ้งหวานดูค่ะ ตัวหนอน โอ้โห เดี๋ยวนะคะ ความหนอนของเขา ฝนดีจริงๆค่ะ ตกทุกวันเลยอะ มาอีกแล้ว เห็นได้ยินเสียงไหมคะ แปะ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  เสียงฝน โอเคได้แล้วค่ะ แข็งแน่น เนี่ยเดี๋ยวตอนต้มเราก็ขูดออกอีกทีนึง ก็จะไม่ดำแล้วค่ะ โอ้ยเห็ดผึ้งหวานดอกนี้ ไม่มีหนอนเลย เนี่ยค่ะ ป่านี้ดีมากๆเลยค่ะ ที่นอร์เวย์เขาจะไม่ค่อยมีหนอนที่ขา เห็ดผึ้งขาลายนะคะ อันนี้มันช้ำน้ำโอเค ได้แล้ว นี่ เอาแต่ขา ขาอร่อยค่ะ หนิงชอบมากเลย ขาเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลาย ขาเขาจะหวาน โอเค เดี๋ยวค่อยไปขูดออกตรงนี้ นี่ดอกนี้ สวยมากค่ะ ป้าทุกคนคะ เห็ดผึ้งหมวกส้ม อุ้ยป่านี้หนึ่งมาช้า มันเน่า เอ้ยไม่ใช่ มันบานแก่แล้วค่ะ แต่ยังได้ดอกนี้ แล้วก็นี่ โอ้ น่ารัก แล้วก็ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ โอ้โหสามดอกนี้สวยมากค่ะ ดูป่าเห็ดค่ะทุกคน โอ้โหความเมฆติดเขา สวยค่ะ สวยมาก ใหญ่มาก โอ้เห็ดดอกอ่อนๆเลยค่ะ อุ้ยสวยมาก โอ้ป้านี่อีกค่ะ โอ้ขาไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็ได้แต่ดอกนี้สวย โอ้เสียงฝนค่ะ เสียงฝนมาอีกแล้ว นี่จะได้กลับแล้วค่ะ โอ้ทุกคนดอกนี้ หนึ่งต้องมุดอึ๊บ อุ้ย โอ้ย มุด เอื้อมสุดมือค่ะ โอ้ขา โอ้ดอกนี้ ดูความ ขาสวยงามอ่ะ สวยมากๆเลยค่ะ อุ้ยสวยสวย มาตัดขากันเลยค่ะ อุ้ย โอ้ยสะออนขา เวลาเราปาดขานี่เราเหมือนปาดไอเนี้ยอะไรนะผลไม้ไอ้มันแก้วอะค่ะ ใช่มันเหมือนมันแก้วเลยเนี่ย จิบแจ๊บแจ๊บ สวยมาก แล้วเวลาเรากินแกงนะคะหรือผัดมันจะหวานกรุบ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  หนึ่งไม่ค่อยชอบดอกเท่าไหร่หนึ่งชอบกินขา ป่านี้คนมาหาเยอะมากเลยค่ะ รอยตัดขาเห็ดผึ้งหวานเต็มไปหมดเลย อู้สวยงาม แน่นมากเลย ป่านี้เห็ดผึ้งขาลายเยอะ หนึ่งไม่ได้มาสักทีค่ะเพราะว่าเข้าอีกป่าหนึ่งที่ขาเขาจะใหญ่ๆ อันนั้นมันยังออกเรื่อยๆไงป่านี้หนึ่งขับรถผ่านทุกวันเลย ดูดอกนี้น่ารัก นี่ดอกใหญ่เมื่อกี้นี้ขาหัก มุด ดูค่ะความขาเขา ขุดออกอุ้ย แข็งมาก ดอกแข็งๆ นี่เห็ดผึ้งขาลายหมวกน้ำตาลถ้าขาใหญ่ๆอย่างเงี้ยนึงเก็บนะคะ โอ้สวยค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ผลงานวันนี้ ได้เห็ดเหลืองด้วย หนึ่งยังไม่ได้เดินทั่วเลยค่ะ ฝนตกตลอดเลยอะ่ะ แล้วมันเป็นต้นสนใหญ่ๆไงหนึ่งต้องมานั่งหลบฝน นี่อันนี้เห็ดผึ้งวันนี้ที่ได้เยอะมากค่ะ เยอะนะเนี่ย ใส่ถุงก็เท่ากับ ถังกว่า10 ลิตรนะคะ ถัง10 ลิตรกว่า ถ้าสองถังนี่หนึ่งจะเกือบเต็มถุงเลยค่ะ อันนี้หนึ่ง มาใส่เห็ดเหลืองก็เลยเอาเห็ดผึ้งขาลายมาใส่ถุง นี่ค่ะดูบรรยากาศ ป่า มานั่งหลบฝนดูค่ะ ฝนตก นี่ถนนใหญ่ เห็นไหมคะ ถนนใหญ่รถวิ่งผ่าน เนี่ยดูฝน ฝนตก ก็เลยเดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินไปที่รถแล้ว ก็คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วก็ทุกคำติชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย